สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTT Tarot 69 อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะจะมาสุ่มแรนดอมให้ทุกคนนะคะ หัวข้อไม่มีนะคะ จะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเรื่องของใครนะคะ ด้วยไพ่สำรับนี้นะ เห็นเขาแบบสวยนะคะ dark สีดำๆ สวยก็เลยชอบและ สุ่มเปิดออกมาก็เป็น The Fool นะคะ นี่ สวยอะ่ะ ดูรายละเอียด มาดูกันว่าไพ่สำรับนี้นะคะ เขามีอะไรที่อยากจะ เล่าอยากจะบอกคนที่ ดึงดูดกับ แรนดอมนี้นะคะ มาดูกันนะคะ เดี๋ยวขอดู พลังงานตัวตนของคุณนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรนะ ได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ ขอสับเยอะๆนิดนึงนะ ชอบมากเลยอะไพ่เขาสวยมากเลย ดูสิ มาดู ใบแรกคืออะไรนะคะ สี่ดาบ ความนิ่งเงียบสงบนะคะ โอ้บางคนเนี่ยได้พบความสุขความสงบ ในชีวิตน่ะช่วงนี้ รู้สึกไหมว่าคุณน่ะสงบขึ้นนิ่งขึ้นนะคะ ใจเย็นขึ้นกับหลายๆเรื่องราว ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาเนี่ย ไม่สามารถที่จะ กระทบจิตใจของคุณได้แล้วอะตอนนี้นะคะ ไปต่อไปคืออะไร โอ้ King of Pentacles โหสวยมากๆนะคะไพ่สำรับนี้ ถึงจะเป็นขาวดำแต่ก็สวยอะให้ความรู้สึกที่ นิ่งสงบเยือกเย็นนะคะ คนที่เข้ามาดึงดูดกับคลิปนี้แรนดอมนี้ ต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆเลยอะนะบางคนเนี่ย เพิ่งได้ตื่นรู้ได้เข้าใจ ชีวิต ได้คลี่คลายปมปัญหาบางอย่างให้กับตัวเองแล้วเรียบร้อย จากที่ผ่านมาชีวิตอาจจะเคยยุ่งเหยิงมาเยอะแยะมากมายแล้ว ทำให้คุณไม่มีความสุขอะ เหมือนเนี่ย เหมือนกันเลยนะคะเป็นไพ่ของการนิ่งสงบ จิตใจ จะพูดว่า ทำสมาธิได้เลยนะคะบางคนอาจจะอยากที่จะทำสมาธิมากขึ้นไหมหาเวลาที่จะอยู่ นิ่งๆอยู่กับเพลงที่แบบ ช่วยบำบัดจิตอะไรอย่างเงี้ยช่วยที่แบบช่วยผ่อนคลายอะค่ะเพลงที่ช่วยทำสมาธิเนี่ย คนอาจจะฟังเพลงแบบนั้นมากขึ้นแล้วก็ อยู่กับตัวเองมากขึ้น7เหรียญ เรื่อง โชคลาภนะคะกำลังจะมา กำลังจะเข้ามาหาคุณในเร็ววันนี้แล้ว นะ การลงทุนของคุณบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้ลงทุนไปก่อนหน้านี้ กำลังจะผลิดอกออกผล ได้กำไรงามนะคะ เงินก็เด่นมากๆอ่ะ นะคะหมายความว่า <coughs> ขออภัยนะคะทุกคน หมายความว่าพลังงานของคุณเนี่ยตอนเนี้ย ดึงดูด โชคลาภนะคะทรัพย์เข้ามาหาตัวเองได้เยอะมากๆ มีบางอย่างนะคะกำลังจะ เกิดขึ้นกำลังจะงอกงามขึ้น คุณกำลังจะได้รับผล ของบุญกุศลหรืออะไรบางอย่างตอบแทนเนี่ย นะคะ7เหรียญ7เหรียญใบนี้แตกต่างจากสำรับอื่นมากๆนะคะสำรับอื่นอาจจะไม่ได้มีอะไรงอกขึ้นมาแต่อันนี้คือแบบดูสิ เขาเติบโตอ่ะ คุณอาจจะยังไม่รู้นะคะบางคนนี้จะได้โชคลาภจริงๆนะคะจาก ที่บ้านที่อาศัยนะคะ มาไปที่4โอ้จริงๆนะคะคุณกำลังจะได้รับ ผลบุญผลกุศลของคุณหรือบางคนเนี่ยไปลงทุนทำอะไรมาก่อนหน้านี้นะคะ จะได้รับ ความช่วยเหลือหรือได้รับ กำไรอ่ะเงินน่ะเงินเข้ามานะคะ จะได้ผลตอบแทนแล้วนะ ใครที่รอเงินก้อนนะคะรอ เงินก้อนบางอย่างหรือไปกู้ไปทำอะไรอะนะคะจะได้รับ การตอบรับ ในเร็ววันนี้นะคะแล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางด้วยนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกล ได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะหรือชีวิตของคุณเนี่ย กำลังที่จะก้าวไปสู่ความมั่นคงก้าวหน้า หนทางใหม่ของคุณบางคนเนี่ย เรียนมาอย่างหนึ่งต้องไปทำอย่างหนึ่งนะคะอาชีพ สิ่งที่เรียนมาเนี่ย ไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้อะไรคุณมากมายนักนะคะ ถ้าคุณไปทำงานในสายงานที่เรียนมา แต่แตกต่างกันจากที่พอคุณเปลี่ยนปุ๊บ ไปทำอะไรที่ไม่เคยทำ แต่เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าชอบอะและอยากทำมานานอะ คือใช่คุณอะสิ่งนั้นกับให้ผลตอบรับและการตอบแทนได้เยอะมากๆนะคะ เงินค่ะ คลิปนี้เงิน เงิน โอ้ Nine of Pentacles นี่ตกมาเองนะคะ เอาเลยความรวยนะคะ บางคนจะได้รับโชคลาภจากการลงทุนทำอะไรบางอย่างจริงๆนะคะเนี่ย ถ้าใครที่มีดวงไปในเรื่องของการถูกหวยเล่นหุ้นเล่นเบอร์อะไรก็ลองซื้อไว้สักนิดนึงก็ดีนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีดวงด้านนี้ หน้าที่การงานของคุณนะคะ จะได้รับการขยับขยายการเพิ่มนะคะ บางคนอาจจะได้โบนัสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มาดูสิเงินจริงๆอ่ะ เนี่ย การงานของคุณมาเด่นมากๆเลยอ่ะ คลิปนี้ การงานที่มั่นคงนะคะ งานอะไรที่คุณน่ะสามารถที่จะควบคุมบริหาร หรือเป็นผู้ที่คอยสั่งการผู้อื่นได้นะคะ อันนี้คืออะไร สี่ถ้วย เนี่ย จะเข้ามาแบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวเลยนะคะ สี่ถ้วยอ่ะ คุณไม่รู้เลย เป็นของขวัญนะคะ เป็นของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ทั้งถ้วยทั้งเหรียญเลยอ่ะ ดูสิ แล้วเป็นสิ่งที่คุณรอคอยมานานด้วยนะ เอาเด้งออกมาคืออะไรอ่ะ เอ้า เด็กถือถ้วย ข่าวดีนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีจากคนทางไกลนะคะ จากคนที่คุณไม่คาดฝันนะ จะมีข่าวดีบางอย่างเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ มาดูอีกซิว่าจะเป็นในเรื่องใดอีก ที่ไพ่อยากจะบอกคุณ Justice จริงๆนะคะ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณควรที่จะได้รับนะ คือทำยังไงได้อย่างนั้นน่ะ Justice อะ ถ้าที่ผ่านมาคุณพยายามทำทุกอย่าง ทำงานหนัก ทำงานเหนื่อย แต่ได้การตอบแทนแบบว่า ผลการตอบแทนมาน้อยนะคะ ต่อไปนี้นะ คุณจะได้สิ่งที่คุณควรที่จะได้ อยู่ในที่ที่คุณควรที่จะอยู่นะ ถูกที่ถูกเวลาถูกต้องแล้ว ความรักก็เหมือนกันนะคะ อุ้ยแล้วมาตรงกับ6เหรียญด้วยอ่ะ ความยุติธรรม สิ่งที่คุณควรที่จะได้รับอ่ะ จะมาหาคุณแล้วจริงๆนะคะ อันนี้คือไพ่ของจัสติสเนี่ยก็คือเป็นไพ่ของ การตัดสินนะคะ สิ่งที่ จะมาถึง สิ่งที่ควรจะได้รับ จะพูดว่าครึ่งหนึ่งก็เป็นกรรม จากการกระทำของคุณด้วย แล้วก็จาก ดวงด้วยนะคะ ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาของคุณแล้ว อ้าว Queen of Pentacles บางคนเนี่ยนะคะ จะได้ โชคเป็นคนหรือเปล่านะ เป็นคู่นะคะ ได้พบเจอคู่แท้นะคะ ถ้าใครที่ ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยโสดมานานนะ โสดมานานทำแต่งงาน คุณจะได้พบเจอกับคนคนหนึ่งที่ถูกใจคุณมากๆเลยอะ่ะ คุณรู้สึกว่าเขา มีอะไรบางอย่างที่เหมือนคุณ นิสัยบางอย่างที่เหมือนคุณเข้ากันได้ เป็นคนที่คุณก็รู้สึกว่ารอคอยเขามานานแสนนานนะคะ คุณรอคอยคนแบบนี้ คนที่มีแบบ คือมันจะเป็นคนที่คุณคาดฝันเอาไว้เลยอะนะคะ คนในสเปคของคุณ คนในอุดมการณ์ของคุณเลย จริงนะคะหนึ่งดาบตกท้าย อุ้ยไพ่ดีมาก โอ้อยากจะตบมือให้ตัวเอง เอ๊ะ เด็กถือดาบ เนี่ย ที่ผ่านมานะคะ ความดื้อรั้นของคุณหรือเปล่าที่แบบไม่เชื่ออะไรอย่างนี้นะ ก็เลยต้องถูก กำจัดนะคะ บาดเจ็บ สอนให้ได้เรียนรู้แล้วนะ การวางตัวความคิดทัศนคติอะไรหรือ แม้แต่ การที่คุณน่ะ อยู่ถูกที่ถูกทางถูกเวลา อยู่ให้ถูกงานอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ งานที่ไม่ใช่ของคุณ คุณทำไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะ จริงๆบางทีเนี่ย อ่ะก็พูดแค่นี้นะคะ เอาเป็นว่าไพ่นี้นะคะ หน้าไพ่นี้หรือคลิปนี้แรนดอมเนี่ย คนที่มาดูอ่ะ คุณกำลังจะได้รับ โชค ใหญ่ โชคดี สิ่งที่คู่ควร สิ่งที่เป็นของคุณ สิ่งที่คุณรอคอยมานาน แสนนานนะคะ กำลังจะมาหาคุณ ในเร็วๆนี้แบบไม่คาดฝัน ได้ข่าวดีนะคะ ได้โชค ได้ลาภ ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่เยอะไม่ยาวนะคะ สั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความ อ่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย